สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เช่นเคยพบหนุ่มบ้านนาผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคายางพาราวันนี้นั้นขอบอกได้คำเดียวว่าไม่ค่อยดีเอามากๆปรับดิ่งลดลงนั่นเองครับสำหรับราคานั้นก็คือแทบจะทุกชนิดจะลดลงมากน้อยอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดกันนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไรและ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์วันนี้ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบสามสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบเจ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสี่สิบสามสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่บาทเก้าสิบสตางค์ปรับลดลง สามสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ปรับลดลง สามสิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคากลางที่จังหวัดสงขลาส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้นราคาการซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปนะครับการซื้อขายจะได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับขึ้นอยู่กับคุณภาพของยางพี่น้องและเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองขึ้นหรือลดลงไม่เกินสามบาทนั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็ไปชมตลาดกลางของ EUDR กันบ้างนะครับว่าทิศทางราคาซื้อนั้นจะแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรและตามด้วยราคาของตลาดโลกนั่นเองครับว่าราคายางชนิดไหนตลาดไหนราคาปรับขึ้นหรือลดลงอย่างไรพี่น้องก็รับชมกันตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังฝากกดติดตามด้วยนะครับ